สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาพร้อมกับทับทิมกรอบสูตรคีโตค่ะ โดยส่วนที่กรอบอยู่ด้านในใช้มันแกว แล้วส่วนที่เป็นแป้งใสๆด้านนอก ใช้ไซเลี่ยมฮัสผสมกับแซนแทนกัมนะคะ ยังไม่ใช่สูตรที่ดีที่สุดค่ะ แต่น้าแจงก็ลองมาหลายวิธีแล้ว เอาเป็นว่าสูตรนี้พอจะทำรับประทานให้หายคิดถึงทับทิมกรอบได้อะนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งค่ะน้องๆท่านอื่นแชร์ไว้ อันนั้นใช้วุ้น เทลงในพิมพ์ขนาดเล็กทีละช่องทีละช่อง อันนั้น work นะคะ แต่น้าแจงไม่สาธิตเพราะว่าไม่ใช่แนวทางของคีโตง่ายๆ แต่ว่าอันนั้น work อะนะคะ
โอ้ยนะแจงทานไปเลยไม่ได้หรอ
รับประทานได้เลยค่ะ ยิ่งเลือกลูกเล็กๆ จะยิ่งอร่อยนะคะ
ยิ่งเล็กก็ยิ่งหวานนะแจง
อ๋อ ความหวานจากมันแกวเนี่ยเป็นอินูลินค่ะ ร่างกายดูดซึมไม่ได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เรามาทำทับทิมกรอบกันก่อนค่ะ หลังจากปอกเปลือกทั้งส่วนที่เป็นสีน้ำตาลและเยื่อแข็งสีขาวแล้ว ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วหั่นมันแกวออกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เรียกว่าลูกเต๋านั่นแหละค่ะ น้าแจงใช้มันแกวประมาณ 250 กรัมนะคะ ใช้สีผสมอาหารสีแดง ผสมน้ำตามอัตราส่วน แล้วนำมันแกวของเราลงแช่ไว้ 10-15 นาที แล้วนำออกมาสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของแป้ง ผสมไซเลี่ยมฮัส 2 ช้อนโต๊ะ กับแซนแทนกัมอีก 1 ช้อนโต๊ะเข้าด้วยกัน แล้วใส่น้ำลงไป เปิดไฟอ่อนๆ แล้วค่อยๆกวน พร้อมทั้งค่อยๆเติมน้ำเพิ่ม ถ้ารู้สึกว่าแป้งของเรายังแข็งอยู่นะคะ กวนจนแป้งของเราเหนียวข้น เหมือนกาวหรือว่าแป้งเปียกเลยล่ะค่ะ แล้วจึงใส่มันแกวสีแดงลงไป มันแกวจะคายน้ำออกมาเล็กน้อย แป้งก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ คนผสมจนเข้ากันอย่างดี อาจเติมน้ำเพิ่มได้เล็กน้อย ถ้าคนผสมให้เข้ากันไม่ได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เหลวจนเกินไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วเทใส่ภาชนะอื่น เพื่อที่จะให้เขาได้คลายความร้อนเร็วขึ้นนะคะ เมื่อคลายความร้อนลงแล้ว เขาก็จะเหนียวขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ใช้อุปกรณ์ตามถนัด ตักแบ่งเขาออกเป็นชิ้นๆ เม็ดใครเม็ดมัน แล้วนำไปแช่เย็นค่ะ เตรียมแช่หัวกะทิอบควันเทียนไว้ด้วยนะคะ กะทิกล่องสำเร็จรูปมีขายหลายยี่ห้อเลยค่ะ แล้วเตรียมเนื้อมะพร้าวอ่อนไว้ด้วย ยิ่งถ้าใครมีมะพร้าวกะทิจะยิ่งอร่อยเชียวค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาประกอบร่างกัน ใส่เกลือเล็กน้อยกับสารให้ความหวานลงไปละลายในน้ำกะทิก่อนนะคะ หอมหวานมันอร่อย เย็นชื่นใจ พอให้ได้หายคิดถึงทับทิมกรอบนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกวิวเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างกับชาวคีโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอยากขอกำลังใจ สนับสนุนน้าแจงง่ายๆ ด้วยการไม่ skip ad นะคะ ขอให้มีสุขภาพดีค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
เอาเป็นว่าสูตรนี้พอจะทำรับประทานได้ให้หายคิดถึงทับทิมกรอบอะนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งค่ะน้องๆท่านอื่นแชร์ไว้ จะใช้วิน